สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พวกเรากลับมาเล่นเบสบอลศึกกันเตียงกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราสองคนมีโฟร์แล้วก็แม็กมาเล่นด้วยในเบสบอลนะครับในตอนก่อนหน้าเนี่ยผมไม่ได้เปิดชื่อก็เลยทำให้เล่นยากมากๆและที่สำคัญเนี่ย part เนี้ยผมได้ฝึกต่อบล็อกแบบใหม่ด้วยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเล่นกันเลยครับ มาเบสบอลกันดีกว่า
อย่างน้อยก็ได้ top three โอเคอยู่แหละ
<laughs>
ข้าไม่รู้
15บล็อกน่าจะพอ16บล็อก
จริงๆอยากได้บล็อกอยู่เหมือนกัน
อ่ะอ่ะ
มาละ
นี่ไงล่ะ
วิดีโอแล้วก็ตรงไหนนะคะคุณพี่
เลื่อนมาตรงที่บน FOV จะมีเขียนว่า in game name อะเห็นปะ
โอ้โหบล็อกไม่พอ เฮ้ยแม็ก diamond มันอยู่ขวานี่หว่า
อ๋อนี่ไง
อันนั้นมัน Emerald หยิบได้หยิบมา
อะไรขนาดนั้นนะคะพี่
โอ้ย บล็อกหมดมีคนไปเอา diamond ได้แล้วสีเขียวอะ
เอา emerald ดีกว่ากลับบ้านละ
โอ้ หุย
พี่บี
เธอค่ะกลับของไม่กดรัวนะเดี๋ยวของหล่น
พี่บีกลับบ้านไม่ได้ครับหยิบ emerald มาแล้ว <laughs>
โอ้ย
หยิบมาแล้วแต่กลับไม่ได้
ช่วยด้วย
เหนื่อยอ่ะ
ช่วยด้วยติดอยู่ข้างล่างเอาบล็อกมาช่วยต่อให้หน่อยเธอทางนี้
บล็อกหมดแป๊บนึง
เลี้ยวหันมามองทางซ้ายหน่อย
โพสขึ้นมาได้ปะฮะ
ช่วยเขาหน่อยเขาบล็อกเขาไม่ถึงเนี่ยทางซ้ายเธอเนี่ย
เธออยู่ไหนเนี่ย โอ
เขาล่วงโยนบล็อกให้หน่อย
้ ยเธอจะมาช่วยอะไรเนี่ย มีปกติสักคนไหม
โยนบล็อกให้หน่อย โยนมา
มีอยู่3บล็อกอะพอปะ
โยนมาจะทาพอ
มีคนจะมาตีเธอแล้ว
โอ้โหแล้วเห็นด้วยนะประเด็นน่ะอุตส่าห์แอบเห็นได้ไงอ่ะอ๋อ เขาเห็นชื่อนี่หว่า ดับด้วย
ไปพี่ผมพร้อมแล้ว
โพสมาแม็กซ์
พี่ไว้ล้างเออไม่ใช่เพื่อนเราแหมเดี๋ยวตกใจคิดตกใจ
เปิดชื่อยังเปิดชื่อยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
พี่เอาชุดเหล็กหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
แม็กเราเอา emerald ก่อน
มีถามด้วย
emerald กลับบ้านก่อนเดี๋ยว emerald กลับบ้านก่อน ชุดเปล่าสู้ไม่ได้
อะไร
พี่เขาตีผมเขาตีผม
พี่เห็นเลือดแล้วแบบมันดูเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ไฮไลท์สุดๆอะ เฮ้ยลุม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 ทืบลุมทืบลุมทืบโฟดเอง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 อืมอืมอืมโฟดเองอ่ะโฟดตาย
โพสเอง โพสเองว่ะจังหวะนี้โพสเองแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก็มึนหรอก
เฮ้ยเขามาเขามาเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะ
บอกให้ยืนเป็นอะลามที่บ้าน
คืออย่างนี้ครับก่อนที่ผมจะชวนโฟสมาเล่นด้วยอ่ะโฟสบอกว่ากลัวเล่นเบสบอลไม่ไหวผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยโฟสอยู่เฉยๆเลยนะทำตัวเป็น alarm มาไว้ alarm ก็คือเหมือนตัวแจ้งเตือนเวลามีคนบุกอ่ะแค่นั้นเลยแต่พอเล่นจริงๆแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ
เฮ้ยเลือดมันจะหล่นแล้ว
เริ่มมันจะหล่นแล้วเหรอ
เลือดมันจะหลดแล้ว
เอ้ยตาย
<laughs> เอ้ยตาย
เฮ้ยเขามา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 เพื่อนๆเขามาเขามาเขามา ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยเพิ่มกด F5
ตายเลย
สวยสวยอารามเรามันต่อสู้เป็นด้วยว่ะ ขำอะไรขนาดนั้น
<laughs>
สะใจแหละดูออก หุยเขาคือเขาเฝ้าเอ็มเลยอ่ะ
วางหลัง โฟร์ไปหยิบมาแล้วเมื่อกี้ไม่ต้องเฝ้าหรอก
ไม่ฝั่งนู้นเขาเฝ้าเอ็มมาล่อยาวๆเลยอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ตอนเขาไม่อยู่มันไปแอบเอามา <laughs> โอ้ยพี่บีตีโฟร์เหรอ
ขอเอ็มขอเอ็มขอเอ็มหน่อย
เปล่าโฟร์ตก
นี่เน่ฟอเอ็มกลับไปฟอเอ็มกลับไป
นี่เอ็มอะไรไดมอนด์โอ้
อันนี้พี่ทิ้งไงพี่ทิ้งให้
พูดมารู้เรื่อง
เออเออพูดไม่รู้เรื่องเออ
เออพูดไม่รู้เรื่องเลย
โทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะ
<laughs> แล้วถ้าโฟร์ตกตายจะโกรธปะ
กดดิ
โกรธ
ไดมอนด์32เลยนะ
<laughs> มือลั่น
โห diamond ทั้งตัวเลยเหรอ
เอาระเบิดลั่นเลยปะล่ะ
นี่มาซื้อชุด diamond แล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเยอะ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 
หายด้วยกันนี่แหละโอ้โหไม่ตกเหรอ
โอ้ยเขาขว้างระเบิดใส่โฟนเขาขว้างระเบิดใส่โฟนโอ้ยโอ้ยโฟนตกโฟนตกทุกคนทุกคนโฟนเอา
เสียดาย
diamond ไปตายด้วยโอ้
ไม่ไรไม่ไร
เฮ้ยมานะ เออ มาเต็มเลย
ไหน
มันขุดอยู่มันขุดอยู่
ตกตายไปหนึ่ง ตกตายไปสองไหม
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งหมดยัง
เออ ตายไปสองแล้วอีกคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย
นี่เหลืออีกคนนึง
ตายไปสาม
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เออ
สวยสวยสวย
เฮ้ยเขาขุดบ้านเราต้องเติมไหมครับต้องต่อ
ไม่ไหวแล้วนะ
เติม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 
เติมไหมครับเนี่ย
ต้องต่อต่อต่อเติมต่อเติมต่อเติม
ต่อเติมด่วนครับ
อุ้ย
เฮ้ยผมลอยหลังผมลอยหลังผมลอยหลัง
ตายหนึ่งมะตายหนึ่งมะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง สวย พี่กำลังไปพี่กำลังไป แม็กระวังแม็กหนีแม็กหนีมันเขาสามเขาสามพี่อ้อมพี่อ้อม
มันตกไปหนึ่งตกไปหนึ่งพี่ตกไปหนึ่งตกไปหนึ่ง
พี่อ้อมพี่อ้อม
ตกไปหนึ่ง
ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้แม็กล่อไว้แม็กล่อไว้
พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อม
มาผมรอเอง
โอ้โหเตียงเขาแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โฟนมันจะไปบ้านเรามันจะไปบ้านเรามันจะไปบ้านเรา
โฟนอยู่คนเดียวโฟนจะตกโฟนจะตกโฟนจะตกโฟนโดนโฟนโดน
พี่ดูพี่ดูอยู่พี่ดู
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออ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 
โอ้ยโอ้ย
พี่บีเราช่วยช่วยหน่อยกลับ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 ไปทีครับ
โอ้ย โฟน
โฟนยิงโดนทุกดอก เขาจะตายละ เอ้ยพี่บีช่วยหน่อยเขาจะตายแล้ว
พี่ตีเตียงแตก
สวย
เอาให้ตายเขาจะตายแล้วพี่บีตายไหมตาย
ตาย
เอ้าทำไมเตียงเราแตกอ่ะ
เอ้าเขาทำร้ายบ้านเราพี่บีพี่บีไอ้นี่ไง
เอ้า
พี่บี
พี่เอามันพี่เอามัน
แม็กหนีก่อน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  เอามามาช่วยมาช่วยมาช่วย
ไม่เป็นไรมันเตียงมันก็แตกเตียงมันก็แตกล่วงไปแล้ว
อุ้ยโฟนได้
พี่เอามันพี่พี่เอามันพี่เอามัน
โฟนกับโฟนมาเลยโฟนมาเลย
แป๊บนึงโฟนไม่มีชุดใส่อ่ะ โอ้โห คู่นะ
มาดิมาดิ
อย่างตึงอ่ะ
มาดิมาดิ
มาแล้วนางเอกมาแล้ว
มาดิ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  มาดิแตกแตกไปแตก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 หนึ่ง สวยสวยสวย
ตอนนี้ต้องเอาอะไรเพิ่มไหมคะทุกคน หาต่อ
ไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกลับมาดิกลับมาดิ กลับมาดิ
โอ้ของเยอะจัง
ไอ้หนุ่ม บ๊ายบาย
อ้าว
หือ
ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอคะ
ขึ้นคอเลยเมื่อกี้
ยังไม่ได้ไปช่วยสู้เลยค่ะเพื่อน
อุ้ยทำไมโฟร์ได้ที่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อปะ
โอเคต่อแม็กเราเข้าไปลองต่อบล็อกเล่นไหมมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออคือถ้าจาว่ามันต้อง jitter มันต้องแบบ double mouse อ่ะแบบมันเนี้ย ผมฝึกนานมากนะไอการ double mouse เนี่ยคือทุกคนกำลังจะบอกว่าไอการฝึกของผมระยะเวลาแบบเป็นปีเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วใช่ไหม แค่คลิกซ้าย
เล่น Bedrock ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเรา
โอ้ย โอ้โหก็รีบจริงๆเลยอะ
เดี๋ยวขาคู่เลย
ทำไมรู้สึกว่าด่านนี้ดูเหมือนตกง่ายกว่าด่านอื่น
ไหนดูซิแบบที่บอกเมื่อกี้ว่าคลิกซ้ายค้างได้เลยเนี่ยลองซิแม็กลองดีคลิกซ้ายค้างได้ปะเดี๋ยวพี่ทำ
ยังไงผม
ไหนอ่ะ ไม่เห็นได้เลย
ๆหลอกหรือเปล่าคะคุณหลอกดาวนะ
ทำไมบางทีผมก็ตอบ
ไม่เห็นได้เลย
พี่ตอบอะไร
ลองแบบที่คนดูบอกไง สีเหลืองมาว่ะ
เนี่ย
อุ้ยชุดเต็มมาเลยอ่ะ
โอ้โหเขาต่อเร็วมากเลยอ่ะ
โดนตีสองทีก็ตุยแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาหนากว่า ตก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 ไม่ตกเหรอตกโอเคสวย เขาทำไงถึงต่อได้ขนาดนั้น อยากฝึกต่อแบบนั้นบ้างจังเลย
สงสารเมาส์มาก กำลังออมตังค์ให้ดูอยู่
เอาละจะกลับยังไงล่ะงานเนี้ย
โอ้ เฮ้ยกลับไป เร็วกลับไป
มาเอาเพชรที่ผมหน่อยได้ปะ
อ้าวเดินกลับไปแล้ว
เพชรผมยังเยอะ
แป๊บหนึ่งนะ เก็บของก่อนเดี๋ยวจะกลับ
11 เม็ดแล้วไม่อยากให้เขาได้คอโอ้โหเอาโอเคให้เขาไปก็ได้
ไปเจอฝนไล่เจอฝนไล่เจอฝนไล่โอ้โหตกไปแล้วโอ้ไม่นะเพื่อนๆโอ้โหเขากลัวกลัวกลัวโฟนกลัวโฟน
โอ้ย ยังโหดเลยอะครับ บุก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 
คิดไปเองคิดไปเองหรือเปล่า
มาหลายเทือกแล้วนะไอ้สีเขียว
คิดไปเองหรือเปล่าวิ่งไล่เขา
มาหลายเทือกแล้วนะสีเขียว
เขาตั้งใจเขาตั้งใจโดดตายหรือเปล่าวะเมื่อกี้
ล่วงหนึ่งพี่ล่วงหนึ่งเหลือตัวเดียว
สวยสวยเลยหนึ่ง
เฮ้ยสีน้ำเงินมาสีน้ำเงินสีน้ำเงินมา
สวยอีกหนึ่งหน่วยหนึ่ง
หมดหมดหมดพี่หมดหมด
สีน้ำเงินมา
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
สีน้ำเงินมา อืมอืมตกเอา
ลงไปแล้ว โอ้ยใช้
อู้
Ender Pearl ก็ไม่รอด
โหน่าสงสารจริง เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองมาพี่ปียิงหัวโดนเต็มๆเลยหัวโฟสเนี่ยเมื่อกี้
เอ้าอยู่ๆก็ล่วงไปเลยนะ
<chuckles>
โหขุดเตียงไม่ได้เขาตี
โฟสโดนเต็ม พี่ไวไปบ้านสีอะไรอ่ะ
จุกไว้แม็กจุกไว้
เฮ้ยทำไมผมถึงลอยวะพี่ผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่ได้กระโดดเลยนะผมลอยลอยลอยแล้วก็ร่วงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันตีรัวๆไงอย่างนั้นอะ บางทีมันมีมันทิกตัวตีรัวๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห แต่ผมได้ป้อมเขามาเลย
เฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมา
โฟร์ฝากไปเก็บ emerald หน่อยดิ
สีเขียวมาแป๊บนึงแป๊บนึงสีเขียว
ฝากไปเก็บ emerald เฮ้ยสีเขียวมาเต็มเลย
ผมไม่ได้เก็บ diamond มาด้วยว่ะ เสียดาย เจาะบ้านเขาหลายคนเกินเจาะไม่เข้าเมื่อกี้
โฟสว่าโฟสเอง
ต้องมีระเบิดอ่ะพี่
ถ้าเอาระเบิดไปมันแก้เข้าอยู่เออว่ะต้องเอาระเบิดไป
อ้าวโฟสโดด
โฟร์ไปไหน
โฟสโดดตายดีกว่า
โฟร์ไปไหน
กลัวแล้ว <chuckles>
มันหลายเทือกแล้วนะมันหลายเทือกแล้วนะถ้าเมื่อกี้ระเบิดไปในบ้านเขาน่าจะไม่เหลือ
โฟร์ไปเอาเอ็มให้หน่อยดิ
ใช่พี่เราเจาะไม่เข้าไหม
ตรงกลางอะนะ
มันหลายเทือกแล้ว
เฮ้ยบ้านเราเป็นไงบ้างบ้านเราเป็นไงบ้าง
ตก
ปลอดภัยปลอดภัย
ผมตก
โอ้เขามา
ผมตกใต้
โอ้โหพี่ผมถามจริงวิเดียวอ่ะเตียงเขาคือผมถึงเตียงแล้วอ่ะแล้วคือผมโดนยิงแบบจึ๊กล่วงเลย
<laughs>
และข้างหน้าผมคือเกาะเขาแล้วอ่ะแบบเป็นที่ที่เขาอยู่แล้วอ่ะ
diamond ทั้งตัวเลยอะสู้ยากแล้วล่ะทีมนั้นอะ สงสัยพี่ว่าต้องใช้สูตรแบบเก็บเอ็มแล้วก็กระจอกกระจอกอะไรเงี้ยวิ่งหนีเอา
คนบุกบ้านเรา
โอ้โหถ้ามี
เฮ้ยได้เอ็มมา8ก้อนได้เอ็มมา8ก้อน
เอ้ยไม่มีเฮ้ยมีสีเขียวมามีสีเขียวจะมา
โอ้ไอเครื่องยิงธนูอย่างเกรียนเลยอะ
โอ้ยเขาขว้างระเบิดใส่บ้านเราโอ้ยบ้านพังซ่อมเร็วซ่อมเร็วเตียงจะแตกเตียงจะแตก
มัน เครื่องสีเหลืองอะไอเครื่องยิงธนูอย่างเกรียนเลยอะ
ไปเขาขว้างไปแล้วเขาขว้างไปแล้วเขาขว้างไปแล้ว
เธอมาอัพว้า เธอมาอัพชุดเธอมาอัพชุดเร็วเอาชุดเร็ว
ฮะ เขาใช้ปลาดอลลี่ดีกว่า
นี่ อัพเลย
ไหน
ก็ได้ค่ะ
มันใช้เยอะไม่ใช่หรอมันใช้อ๋อได้แล้ว
สีเขียวจะมานะสีเขียวจะมาด้วยทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเขาขว้างระเบิดใส่เลย
เดี๋ยวเขาซื้อปลาดอลลี่ก่อนเขาไม่ไหวแล้ว ได้เวลาใช้ปลาดอลลี่แล้ว
เจอโฟร์ที่โฟร์ต่อยตึงหน่อยเป็นไง
เออไปเรื่อยไปเปื่อยแล้ว
นะกำลังไป ปลาดอลลี่มาแล้วเฮ้ยเขายิงเรานะน่ะโอ้โหสีเขียวก็ล่อยิงเรา เกินไปปะเนี่ยฮัลโหล
เขารุมเราฉ่ำเลยค่ะ
มี สามสีไม่ได้มีสองสีเด้อ
อ่ะ
เฮ้ยเธอลองล่วงใครตรงกลางอ่ะ
เขา
เขาแอบยิงอยู่ลองล่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วง
สวยตายปลาดอลลี่ไปละหนึ่งตัว เกมนี้พวกเราโดนบุกจากทั้งสองสีเลยครับก็เลยต้องตั้งรับอย่างเดียวไม่มีเวลาไปเก็บ emerald เลย ช่วงชุลมุนช่วงชุลมุนช่วงชุลมุน
เก็บ emerald แล้วระหว่างนี้ ระหว่างนี้ระหว่างนี้
เก็บเลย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 
ช่วงชุลมุนแม็กไปไปไปเธอไปเธอไปนี่เอาไปไปไปเอาไปอีกเอาไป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 
ได้มา 14 ก้อนโอ้ my gosh ไหนไหนไหน
ไปไปกลับ จังหวะนี้แหละสีเหลือง yellow
โอ้โหไอ้เครื่องยิงธนูแม่งโคตรเกรียนจริงๆนะ
มันต้องต่อบล็อกแบบปั๊บปั๊บเฮ้ย
แต่ว่าเตียงเขาโล่งแล้วอ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นเตียงรูแล้วเห็นรูเตียง
เตียงรู
หยุดผมไม่ได้หรอก แค่นี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ผมได้ แตก
พี่บีช่วยด้วย
โฟร์โฟร์ โฟร์มานี่
ขึ้นไม่ได้น่ะ
แม็กอะชุดเพชร
วู้
ตายแล้ว
วู้เป็นลิงเลยผมอะ เอา sudden death พอดีมาเพื่อ
เอาแล้วทำไมเตียงเราแตกอ่ะ
ก็ sudden death เป็นช่วงแบบ
อ๋อหมดเวลาเหรอ
phase สุดท้ายใช่
อ๋อที่ต้องสู้กันแล้ว ก็คือต้องซื้อของแล้วตอนนี้
เอาโหย่
ใช
อย่านะอย่านะ
ใครทิ้งอะไรไว้อะคะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
เธออย่าตายนะ
อ้าว feel good
เธอใจเย็นๆ
ไปแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ต้อง
จังหวะนี้ครับ OG ซัดกับแบงค์ 2,000 นะครับตีกันอย่างเมามันนะฮะ
แลกเสื้อนะคะ
แม็กรอก่อนแม็กรอก่อนพี่มาแล้ว
จังหวะนี้ เฮ้ยเหมือนแบงค์จะวิ่งหนีครับแบงค์ไม่ไหวครับยังไงแม็กกดดันไปเรื่อยๆบีมาช่วยต่อครับ
อุ้ย
ข้างบนมาหนึ่งตัวแล้วยังไง
มีไม่มีดาบเพชรให้ผมบอกที่ตายอ่ะ
บีน่าจะ drop ที่ตัวใครสักคนหนึ่งอะ
โอ้โหภาษาอะไรตีตั้งนาน
เฮ้ยเหมือนจะมีมือที่3เข้ามานะครับ แล้วยังไงสีเขียวคนนี้จะตายหรือเปล่า สีเขียวคนนี้ เรียบร้อย
แม็กระวังร่วง
โอ้โห
ดาบเพชรอยู่ไหนดาบเพชรอยู่ไหนพี่ขอดาบเพชรหน่อย
อ่ะ
เออแล้วของพี่อ่ะ
มี
เราจะทำยังไงแล้วเขาจะทำยังไง
แม็กมีแอปเปิลทองปะ
อารามเราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีเลยพี่
เอ้ยใครตีพี่อ่ะ
โหอารามเรายืนเป็นป้อมปืนอยู่อารามแจ้งเตือนด้วย
ว่า
<laughs> โอเค ไม่ต้องละ เขียวพยายามต่อแล้วเล่น position ที่ดีกว่า
เฮ้ยโดน
โอ้ย
โดนโดนไปดอกเดียว
อารามเราโป๊กโดนไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้วิ่งตามกันเป็นแถว
ยิงไป10ดอกโดนไปดอกหนึ่ง
โอ้โห
โดนไม่โดนสักดอกแคทเธอรีน
โอ้โห
ชี้ฉันจะวางบล็อก
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
ใครมามันเหมือนไม่มีใครมาเลย
ข้างหลังเมื่อกี้อะ
<laughs> ไม่มีแล้ว
เราเห็นอะ อ้าวใช่เหรอ
หมดแล้ว
คือตาฝาดแล้วเนี่ย แล้วเราไม่มีบล็อกอย่างเขาด้วยเราจะไปยังไง
โหเอาหน้าชนเลยอะอย่างตึง เอาละจังหวะนี้ป้อมปืนพังแล้ว3-1บึ้มบีไม่ล่วงครับแล้วยังไงบีสแปมมนูไปเจอโฟร์
เหมือนนี่ดิ
เฮ้ยโฟ
ทำยังไงธนูแต้มสวยสแปมสวยสวยยิงเข้ามาสวยสวย
ร์ยิงโฟร์ยิงโฟร์ยิงโฟร์ยิงยิง
โอ้โหจังหวะนี้แล้วยังไง
โฟร์จัดการ
โอ้ย
โอ้ยโฟร์จัดการไม่ได้อ่ะ
เธอเหลืออีกตัวหนึ่งตีกันอยู่
อ้าว
แล้วโฟร์ฆ่าได้นะครับจังหวะเมื่อกี้ตึงมาก
จริงเหรอ จริงเหรอ
ศัตรูยิงระเบิดแล้วตัวกระเด็นกลับถอยหลังมาหล่นตายครับ
โอ้โหยิงกิ่ง
โอ้โห
โหดมาก
มานี่ดิ
เอาละฮะ สีน้ำเงินกับสีแดงอะ
ลงไปหนึ่ง
สีน้ำเงิน ตกใจธนูที่บียิงมาล่วงตายไปเลยครับ และยังไง
อ่ะ
2-1บีบอกขอยืนดูแล้วกัน
เราให้สู้อย่างยุติธรรม
ยุติธรรมมากเลยครับ เอ้าเพิ่งรู้ตัวว่าโดนตีแล้วเขาตกตายไปแล้ว
อ่ะ
นี่นะที่มาของคำว่ารู้ตัวเมื่อสายไป
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้สีเหลืองนี่มันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
เออ
เหลือสีเหลืองอีกหนึ่งคนครับ
คือตอนเนี้ยก่อนที่จะรู้อะไรกันอยู่ที่ไหนกันนะคะ
โอ้ยปวดหัวไว้เดี๋ยวไปนำทางให้มา
นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
คือยืนรอเพื่อนแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหน
เอาละฮะสีแดงกับสีเหลืองตอนนี้สีแดงบุกไปหาสีเหลืองแล้วครับ
เฮ้ยแต่ข้างหน้านั่นมันป้อมปืนนะพี่ระวัง
อ่ะว้าไปไหมอ่ะ
โอ้โหมีวาร์ปไปด้วยฮะตอนนี้
โวดว้าไป
โอ้ยเกือบแล้ว
ค่ะ
ไปครับจอนี้บุกเข้าไปแล้วหนึ่งคนและสีเหลืองอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
เขาอยู่บ้านเราหรือเปล่า
ฮะ ไป
โอ้ยเกือบแล้ว
ค่ะ
ไปครับจอนี้ สีเหลือง ตอนแรกอยู่ที่นี่อยู่เลย เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำ
เขาแอบอยู่เหรอ
อ้าวไม่พวกคุณอะไปไหนกัน
อยู่สีเหลืองเนี่ย
อะไร
ไม่อันนี้สีเราพี่
ใช่เหรอ
เออ
อ้าว
น้องก็ว่าแล้วทำไม
อันนี้สีเราไม่ใช่เหรอ
อะไร
เขาเรียกว่า reset
โอ้ย
เหลือจะเชื่อ เอาล่ะจังหวะนี้เจอสีเหลืองแล้วครับยังไงสีเหลืองจะใช้สูตรไหนเหมือนสีเหลืองเขาเตรียมของมาเยอะครับ เอาละแล้วยังไงปาลูกบอลไฟไปหนึ่งลูกปุ้งปังปังปุ้งแรงมากครับ
เอ้ ย
เอ้ยเอาคืนแล้วยังไง
ลูกบอลไฟอะไรวะมานี่ดิ
อุ้ย อุ้ยยังไงสแปมมนูใส่สแปมมนูใส่และ 3-1และ
สน ไหม
ลุมลุม
3-1
สนไหม
ลุม
ลุมแล้ว
ไปไหน
ลุม
ใส่แล้วใส่แล้วโฟร์ใส่แล้วโฟร์วิ่งใส่แล้วโอ้ยแต่ว่าเขายิงระเบิดกลับมายังไงสแปมมนูใส่3-1 3-1แล้วหนีไปได้ครับผมจังหวะนี้โอ้ย
โอ้ ยยังไม่จบยังไม่จบ
เหนื่อย ยังไงครับเขาจะทำอะไรต่อสีเหลืองเหมือนเขาจะมีวิธีการและบีเข้าหลังจังหวะนี้อ้าวศัตรูหาย <laughs> คนมันอ่ะมันมาก
โดน
โอ้
แล้วยังไง
ย
ตีทิ้งได้ตีทิ้งได้ปั๊มปืนตีทิ้งได้ เฮ้ยทีเดียวมันไม่พัง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยสแปมธนูกันไม่หยุดครับเอาละจังหวะนี้ใครจะหมดกันครับลูกธนูใครจะหมดก่อนกัน อุ้ยอุ้ยแรงมาก
ไม่ไหวแล้วไป ซื้อระเบิดดีกว่า
ไม่ไหวละ
แรงมากแล้วยังไงอุ้ยสแปมกลับมาแล้วยังไงบีตกไปแล้วครับผมจังหวะนี้3 2-1 2-1โฟร์จะทำยังไงต่อโฟร์ซื้อลูกไฟมาแล้วทำยังไงแล้วทำยังไง เอ้า
ไปไหนอะ
ยิงอะไรอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
โอ๊ยเจ็บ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 
ไม่เป็นไร ยังมีธนูอยู่ ตอนนี้ต่างคนต่างสแปมยิงธนูใส่กันโบ๊ะบะโบ๊ะบะชิงชังชิง
ไปเอาใหม่ดีกว่า
เฮ้ยไม่มีไม่เหลือแล้ว
ชัง
เฮ้ยทำอะไรไปเมื่อกี้
โอ้ย เหมือนว่าธนูของสีแดงจะหมดก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ถอยไปแล้วหนึ่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อของเพิ่มก่อนเฮ้ยกดผิดโอ๊ยเจ็บ
จะทำยังไง สีเหลืองกำลัง ครับจังหวะนี้สีเหลืองไม่เข้าใส่ครับแล้วยังไง
โอ้ยอย่าเพิ่งซื้อโฟโต้บวกแล้วโฟโต้บวกแล้ว
ยังไงเฮ้ยโฮพาทับพุ่งพุ่งเฮ้ยดาบ
โฟ
อย่า
ดาบ
ใจแม่
ไป
ถือดาบถือดาบจังหวะนี้ดาบเพชรยังไงพุบพับพุบพับโอ้โหตีไม่โดนเลย
ซื้อ
โอ้ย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 ไปนะไม่ จังหวะนี้แม็กเข้ามาครับใส่บับบุบบับบุบ
เจ็บ นะ เฮ้ยเหลือแม็กเหรอ
แม็กระวังร่วง
ไม่ไม่เฮ้ยเอ้ย
โอ้ my god
หายเหนื่อยแล้วหยุดพากสักที
<laughs> ค่อนข้างที่จะ
และ เกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเอาละฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม
เหนื่อยใช้ได้นะคะ
live stream วันนี้สนุกมากๆเลยครับหวังว่าทุกคนจะชอบมินิเกมของพวกเรานะครับยังไงก็ไปติดตามพี่44 ได้นะครับตอนนี้มีทั้ง
สวัสดีค่ะ
channel แล้วก็ขาย Bookie Bite ด้วย BRO
ใช่ค่ะ
BROOKIES เว้นวรรค BITE นะครับเป็นบุกกี้เป็นมินิคุกกี้อร่อยอร่อยครับมีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็มีเป็นแคนเบอรี่ด้วยนะครับแบบสำหรับคนที่ไม่อยากเลี่ยนนะฮะ
อื้อฮือ
ไปสั่งได้ที่แอปส้มแล้วก็
ใช่ค่ะ
TikTok นะครับผมราคาย่อมเยาหาซื้อได้ง่าย
ค่ะ
ต่อไปนะครับก็
<chuckles>
Big Mac แซบๆนะครับไปติดตาม Mac ได้นะครับว่าเล่นด้วยกันช่วงนี้เล่นด้วยกันบ่อยขึ้นละหวังว่าทุกคนจะชอบอะไรก็ไปดูที่ Mac ได้นะครับใช่ปะ
เย้
ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้
โอ้ย